ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
โมโคเซ่ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
ก็จริงๆก็รับละครอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็มีช่วยแฟนทำงานด้วยบ้าง ก็มีแฟนทำธุรกิจนำเข้ารถนำเข้าค่ะ แล้วก็พวกเหล็กแล้วก็อะไหล่รถยนต์อะไรเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าเราก็ผันตัวเองไปเป็นแม่งานช่วยเขาเลยทีเดียว
ก็ช่วยแต่แบบยังไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดหรืออะไรเงี้ย คือเอาเวลาว่างที่เรามีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
ส่วนมากช่วยเรื่องไหนอะคะ
ก็ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์หาลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ
จะมีโอกาส
อ๋อยังค่ะยังยัง
จะมีโอกาส
ก็จริงๆแฟนก็ถามว่าเออแบบอยากทำธุรกิจด้วยกัน ก็คิดๆกันอยู่ กับเพื่อนทั้งเพื่อนๆก็มีแต่ว่าตอนนี้คนทำธุรกิจหลายอย่างเยอะอะไรเงี้ย ยังหาแบบอะไรที่ลงตัวยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
หรือว่าเป็นเพราะเรากังวลไม่อยากทำธุรกิจกับแฟนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะไม่ไม่เลย
พอได้ลองหันไปจับธุรกิจอย่างนี้มีโอกาสที่จะแบบทำงานวงการแล้วก็หันไปจับธุรกิจ
เต็มตัว
เป็นตัวเลยไหมอะไรเงี้ย
ก็จริงๆคงไม่นะคะ จริงๆก็ยังชอบงานในวงการบันเทิงอยู่แต่ว่า ก็เวลาเรามีเวลาเหลืออย่างเงี้ยก็หาอาชีพที่แบบเฮ้ยรองรับอีกอีกงานหนึ่งค่ะ
ส่วนตัวแล้วเรามีเรื่องธุรกิจส่วนตัวอะไรของเราบ้างไหมที่อยากจะทำ
ก็มีคุยกับเพื่อนในวงการบันเทิงก็มีค่ะแต่ว่าอย่างตอนนี้คือนักแสดงทุกคนแบบทำงานหลาย ๆ อย่างเยอะ มันการแข่งขันค่อนข้างสูง แล้วก็มันซ้ำๆหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็อยากจะหาอะไรที่แปลกใหม่ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอะไรที่แบบว่าตอนนี้กำลังดูตลาดตลาดกันอยู่
ช่วยดูแลธุรกิจกันอย่างนี้แล้วแบบมี plan ที่แบบว่า
โอ้ยังยังอีกอีกนานเลยค่ะอีกนานอีกนานสองปีค่ะสองปี
เป็นไงบ้างคะสองปีที่ผ่านมา
happy ค่ะก็โอเคมีความสุขดีค่ะ
ใช่คนที่เรียนโทด้วยกัน
เออไม่ใช่ค่ะแต่เป็นเพื่อนของเพื่อนที่ปอโทด้วยกัน
ประทับใจอะไรในตัวเขาเราถึงได้คบกันมาสองปีเต็ม
คือคบกันเหมือนผู้ใหญ่ค่ะ คือต่างคนต่างไม่มีกรอบให้กันละกัน แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็มองว่าถามว่าโรแมนติกไหมก็ไม่ได้แบบโรแมนติกซะขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นอยู่ในข้อตกลงที่แบบเฮ้ย happy อะแบบคลิกกันอะไรเงี้ย เพิ่งเข้าใจในคำว่าง่ายๆ แต่มันคลิกกันนะเพิ่งเพิ่งเออเข้าใจ
เปิดตัวไปไหนมาไหนบ่อยไหม
ก็ไปค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเวลาแบบหลายๆอย่างคือไม่ค่อยได้ตรงกันคือจะมีมีเวลาแบบไปกินข้าวตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เจอใครอยู่แล้ว happy ค่ะ
อ่าอ่าถามถึงงานละครบ้างนอกจากแม่คุณเอ๋ยแล้วจะปีนี้จะมีอะไรให้เราได้ดูอีกคะแพร
ก็มีเป็นรับเชิญค่ะ ความใหญ่เรื่องวันนี้ที่รอคอย
อ่า อื
ค่ะ
มอืม
เอาเป็นรับเชิญ
มีแค่สองเรื่องเหรอปีนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องอื่นๆยังคุยกับพี่ที่ที่ช่องอยู่ค่ะ
เอ่อถ่ายแบบชุดว่ายน้ำว่ายน้ำล่ะปีนี้เรามีบ้างไหม
ยังเลยค่ะ ยังยังอ้วนขึ้นด้วย
อืม เออมีติดต่อเข้ามาไหมอะคะ
<laughs> ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่า ไม่รู้ไม่ค่อยได้มั่นใจหุ่นอ้วนขึ้นอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขาไม่ได้ยุ่งกับงานในวงการบันเทิงไม่ได้มีตีกรอบหรืออะไร
หรือว่าแฟนเราไม่ยอมให้ถ่าย
อืมก็เรียกว่าแล้วแต่เราเลยฟรีสไตล์
เลยค่ะ ใช่แล้วแต่เราเลย
อ่าโอเค
โอเคจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว